เห็นหอดแผงเลยนั่น
อ๋อ
นั่น
อู้ เต้นคักปานนี้เอาแน่อยู่ดอก
เออเดี๋ยวการเดี๋ยวการ เสาร์นี้กับพาพี่น้องมายามปลาคือเก่าจ้ะ อากาศสีเย็นๆแน่น้อยๆ
มีลุ้นเนาะ
มีลมหิวหิวมีหมอกจ้ะ
มีลุ้นอยู่ดอกครับพี่น้อง สีเย็นเย็น
หลุดไปนำกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิมานบ่จ้า รู้สึกได้ว่าเย็นเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ เขาก็ได้ได้กินได้อยาก
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้บ่เย็นจ้ะพี่น้องเมื่อวานนี้บ่เย็นได้สองโลกว่าเนาะ เอามื้อนี้ลุ้นนำกันจ้ะในวันที่สามตุลาจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมายามปลาอีกคือเก่าเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมพิเศษแน่มื้อนี้ก็มีหมอกเนาะ
แม่นจ้ะ
แนมเบิ่งน้ำใบเขาน้ำหญ้านี่มีหมอกครับพี่น้องมีลุ้นอยู่ครับมื้อนี้
อากาศก็สีเย็นๆแน่น้อยนึงเนาะ
ครับผม
ไปกันแล้วจ้าพี่น้องดูนำกันจ้ามื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับ
นี่จ้ะพี่น้องคันมีหมอกสิมีน้ำค้างอยู่เทิงใบเขาจั่งซี้จ้ะ
ครับผมก็สังเกตได้นะครับว่ามีหมอกครับ บ่มีฝนครับพี่น้อง น้ำปลายเขาน้ำ ใบหญ้าครับ
มันคือหม้อก็มีบ่เป็นหมากเลย เกี่ยวหม้อ
ส้มหมอม
แม่นบ่เป็นหมากเลยกินกระป่นแซ่บไปได้นี่ เสียง
มื้อนี้มีเสียงป่า
ในงานหน้าบ่
<laughs> ในงานหน้า <laughs> เอาก็ถือว่าสิได้ย่ามเรื่อยๆล่ะแม่ป้าหมีคันมีเสียงป่า
โอ้โห บรรยากาศดีเนาะ
แม่นครับ เอาลุ้นนำกันเบิ่งครับพี่น้อง บ้านมาแล้วบ่
ปูไปท่านมาอยู่มัน วันนี้เขามาก่อนปู
เสียงปลาในงานหน้าหาวอยู่ครับ ส่งคืออยู่ อ้าวเขาก็เริ่ม
หมอ ดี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 
สอดทั่วเลยเนาะอวยกลมแล้วครับนี่ แม่นบ่ ก็กลมแน่ครับ ส่วนมากก็กลมเบิดเลยล่ะครับ
ที่นำข้าวว่า
น้ำข้าวแล้วโอ้น้ำหนาวแล้วเนาะ
น้ำหนาวเอาไปก่อนไปเบิ่งตั้งหนามีอันบืนเขาบ่
น้ำลดลงเนาะ
จ้ะ
น้ำลดลงครับ โอ้มียังบ่
อันนี้ เสียงในเงินนะ
ว้าว มีเสียงอยู่ถ่ายลีครับ
ดีดีดี
อันดับแรกเบิ่งนี้ก่อนครับ
เปียกบ่เปียกบ่
โอ้หอยจูบหน่อยใหญ่อู้ได้ยินเสียงครับ
ได้ยินเสียงไปทีแล้วจ้ะพี่น้อง
มีขี้เหงื่อคือเก่าครับ แต่ว่า ก็เปียกไปแน่อยู่ดอกครับพี่ แถวนั้นน่ะแห้งเลยเนาะครับ
ปลามันก็คอเก่าเนาะ
เอา ครับผมขึ้นเบิ่งทางถ่ายครับโอ้เสียงดินขนาดเลยครับ ไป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 
เสียงดินแน่นี่บ่ต้องซื้อปลาคอแท้ๆเฮ้ย
เป็นจังได
เอ้ย พูดพูด ขนาด
อ๋อ
ปลานี่คือหูได้ยินเสียงแม่ปลามีนี่เจ้าของมาแล้วเจ้าของมาแล้ว
<laughs> อุ้ยถือถือแน่อยู่ดอกครับเพราะว่า มีน้ำเนาะนี่เพิ่นดินขึ้นมานี่ครับ
แม่นจ้ะ
น้ำสิเปียกแยงเฮาครับพี่น้อง
อู้ ยตัวนั้นไอ้ มึงแน่มึงแน่ เห็นหอดแผงเลยนั่น
อ๋อ
นั่น
อู้
ห่วยไปเฮาไล่
<laughs> เอาไล่ไล่มาเบิ่งครับพี่น้อง
บ่มีน้ำเด้อจ้ะนี่
เต้นเต้นคักเพิ่นนี่
มื้อนี้ปลาหนาวจ้ะพี่น้อง
เต้นคักเพิ่นนี่เอาแน่อยู่ดอก
เออได้การได้การ ได้การได้การ หลักๆก็ที่แน่ๆปลาคอละ เอ้ย ปลาคอปลาดุก
ปลาดุกยังลงคือเก่าบ่
ลงลงมันมีน้ำไหลเด้ พูดพูดเอ้ยเอ้ย
อ๋อ <laughs>
ถือใจพี่น้อง
อ๋อ
หมานหมานหมานกว่าเมื่อวานจ้ะพี่น้องมื้อนี้วันที่สามตุลาจ้า
แม่นบ่ ยกเบิ่งก่อน
โศกสองสันได้เฮามื้อนี้ นั่น
เออ
มีแต่โตใหญ่ๆ
เข้าท่าครับ อู้
หลักๆก็สิเป็นปลาคอจ้ะ
ปลาคอเนาะ
จ้ะ
เป็นหลักเลยครับ
เออ
ให้นะให้ซองเบิ่งดีๆนี่
นั่นดิ
เอ๊ะจังเอาขึ้นมาเบิ่งอยู่ถึง
อ๋อ ได้ยินเสียงโดดไหม ยางมาเนาะ
ครับผม
มีหนาวเลยมัน ถึกใจพี่น้อง
<laughs>
อันนี้
ถึกใจเนาะ
ถึกใจ อืม แทดแทดแทด
ยกแน่ยกแน่ยกโซ่แน่
น่ะ
วันหนา
ใส่ใหญ่พร้อมได้มื้อนี้
ต้นอันนี้เอาออกเลยได้ครับนี่
คนกระเดา
เกะกะให้ <laughs> ต้นกระเดาหน่อย อ้าวอยากให้แต่หนาวๆเย็นๆนะครับ
ย่านแต่บ่หนาวใส่เสื้อ
คันน้ำหน่อยมองเว้นเพิ่นก็บ่มีครับพี่น้อง
ใส่เสื้อแขนยาวสองชั้นสามชั้นก็ได้
เคยใส่เสื้อแขนยาวสองสั้นพุ่นเด้ครับถือหลายๆเนาะ
จ้ะเอา นั่นเอ้ย หลักๆก็เป็นปลาคอละจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ปลาเค็งกับแม่ใหญ่ตัวละอ้ายปะโธ
เต้น เสียง่เต้นเนาะ
จ้ะ
ปลาดุกก็บ่หลายแห้งครับ
จ้ะแต่ว่าหลักๆก็ ปลาคอเนาะ
ครับผม
ปลาช่อน
โอ้หัวแตกเบิดเพิ่น
อู้ ใส่ละ ตัวใดหัวแตก
บ่แม่นไว้สะท้อนแสง
โอ้โห
<laughs> เห็นหัวสีแดงๆ <laughs> ว่าแต่เต้นตำแขทางหน้า
หัวแตกบ่
หัวแตกเบิดติ
เออ
อะ
เห็นทั่วเบิดเลยล่ะเนาะ
ครับผม เทครับบาน
คือแค่เนี่ยแล้วก็
โอ้ยคันตึกแฮก็หมดจนตาดำตาแดงดีละกันบ่ทันได้ซูนเด้ ซูมซูนในน้ำ อืมอืมอืม
เฮ้ย ผีใหญ่ด้วยนี่ผีใหญ่ด้วยนี่ หาวเฮ้
เหลืออยู่ตัวหนึ่ง
ฮะ
ปลาดุกหรือโอ้ยสามโต
ปนอีไหมเนาะได้ปนเลยเด้อจ้ะพี่น้องแม่ป้ามีปนเลย ปนกินกับลวกผักอู้เขาเกลือเบิดติด งานพวกหมู่บ้านได้นี่อ้าย
นะ กลัวบ่
กลัวเพราะว่าขึ้นกระตากลัวหรือตัวใหญ่กลัวไปจักเนาะ
โตเป็นใหญ่กลัวบ่จ๊ะ
อู้หลักๆกับปลาคอจ้ะพี่น้องเบิ่งสัมผัสเบิ่ง นะ สูสีแล้วเนาะ
ครับผม
ลื่นก็ลื่นกันบ่หลายจ้ะ ผลงานวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะปลาลีปลาหน้าจ้า
เออ เหลือมงมง ดำปุบ
กินหอดหอมหอม <laughs> น้ำก็บ่หลายหน่อยเนาะ
ครับผมน้ำน้อยๆนี่แหล้วครับถือดี
นี่
มันบ่มีหมองเว้นครับ
นะมื้อนี้เย็นมากกว่ามื้อวาน มื้อวานบ่มีหมอกเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ามื้อนี้เห็นในใบเขาอยู่จ้ะ
เห็นน้ำค้างครับ
นะทำหน้าที่มัดลงตามเก่าๆบ่
มาลงตำเก่าๆแล้วนำเพิ่นหน่อยเดี๋ยวเพิ่นสิเกินหน่อย
พี่น้องก็สั่งจองเข้ามาก็ตามคิวคือเก่าเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม มื้อใดปลาขอสิลงมื้อใดปลาดุกสิลง แต่ปลาเข็งก็น่าสิเหลือหลายอยู่เด้เนาะ
คิดว่า
คาดว่า ยังลงบ่ทันหลาย
พายุสิมาอีกแต่ว่าบ่ฮอดเฮาเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม ฮอดก็ค่อยๆแล้วครับเบาๆค่อยๆเป็น เทิงจาก บัวลอยเนาะ
ขึ้นเทิงจากบัวลอยจะซื้ออีหยังเด้อแม่ปะ
เทิงจากบัวลอยใกล้เต๋
แม่ปามีก็จำบ่ได้จ้ะ เบเบโตบ่หรืออีหยังนี่ <laughs>
อืม
อ่ะมันไว้คือเก่าละจ้า ปูบ่ทันมาอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้แม่ปามีพ่อปามีมาก่อนจ้ะ มาทุกมื้อจ้ะน้องมือปูเพิ่นก็มาสวยน้องมือกับลูกชายเพิ่นมาหน่อยเนาะ
แม่นครับ
จัดการดีๆ
เอามาเอามา
อย่าเอาไปอู้นี่นี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่นี่
ห้องน้ำ ปลาดุกบ่
ปลาดุก <laughs>
มา ใส่ห้องน้ำไว้ ไปตั้งงานนั่นไว้บ่
งานเลย
งานนี้แล้วล่ะให้น้ำอัง
แล้วแต่แหละ
เขาก็หลงเด้อล่ะบ่ตันดอก หอยจูบก็หน่วยใหญ่เด้ครับ
ใส่หอยจูบ
หอยเชอรี่
ใส่หอยจูบเรียกเห็นแต่หอยเชอรี่อินที
หอยจูบอยู่ทางหน้าพูนนาลี
บ่ หัวใหญ่เก็บมาออม
นี่สิ
เช็คเบิ่งข้างหน้า โอ้มื้อนี้ปลาหาวแห้งอายเอ้ย ปกไว้ยังโดดขึ้นมาอยู่ เก็บขี้เหงื่อออก ปลาคอนี่
นี่แม่ป้าหมีมาเบิ่งดิล่ะ
ปลาคอนี่สิบืนเก่งเนาะ
นี่นี่
ไหน
โอ้
โอ้เก็บเมื่อแน่เมื่อจูบ
หน่วยหอยจูบ บ่พอแกงกิน
บ่บ่พอแกงก็บ่เอาซะ
ปล่อยไว้ที่นี่นะ
ให้เพิ่นแพร่พันธุ์เนาะ นะ ในงานหน้าก็ยังเต้นอยู่อ้าย ได้ยินเสียงอยู่ พูดน่ะ ลงเรื่อยๆเลยจ้ะพี่น้อง คันหนาวนี่แฮ่งมากแฮง เข่งกว่าเมื่อวานนี่เด้อ
อ่ะสรุปผลงานอีกเทื่อนึงเนาะ
จ้ะ
ก็สิถือโอกาสกล่าวลาพี่ลาน้อง
โตโถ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 
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาครับ
โอ้โหหาวแฮง
เอา
ตามที่พี่น้องเห็นแล้วเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าหมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง ผลงานในเสาร์ของวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ฮอดบ้านแล้วเนาะ
จ้ะ ตังคือเก่า
โอ้มื้อนี้สามกัวหลายกว่าเมื่อวานนี่ดีครับพี่
หนักบอกแล้ว
สามโลครึ่งนะครับ
ว่านสองเนาะ
ครับผมเมื่อวานสองน้อยๆครับ
จ้ะถูกตัวปลามีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ
ปลาดุกบ่หลายเลยครับมื้อนี้
จ้ะแต่ว่ามื้อนี้หลักๆเป็นปลาคอจ้ะพี่น้องปลาเข็งกะตัวหนึ่งจ้ะ หมานอยู่เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
มื้อนี้มีหนาวจ้ะพี่น้อง หนาวเล็กหน่อย <laughs> แต่ว่าหมอกหลายอยู่เนาะ
ปลาก็โตงามเนาะ
จ้ะมึงเนน ตัวนี้ประมาณนะสี่ขีดห้าขีดอยู่ดอกคิดว่าสี่ขีดเนาะ
ครับผม